接下来是庆祝长老出家圆满十戒腊仪式。
ลำดับต่อไป เป็นพิธีมุทิตาพระเถระพรรษา10ผู้เป็นเนื้อนาบุญณวัดพระธรรมกายในไต้หวันค่ะ คือสมณะ ผู้กอบกู้ พุทธศาสตร์ คือเพชรแท้ คือทายาท พระชินสี คือตัวจริง คือแบบอย่าง สร้างบารมี ทุกชีวี น้อมดวงใจ ถวายมุทิตา
接着，请各位观赏释慎行长老修功德的纪录片。
ขอเรียนเชิญทุกท่านได้รับชมประมวลภาพการสร้างบารมีของพระเถระค่ะ
บนเส้นทางนี้ ช่างสว่างสวัย คือเส้นทางของลูกผู้ชายมากบารมี เป็นต้นแบบชี้นำทางให้โลกนี้ ทำหน้าที่ทรงไว้ซึ่งคำสอน อบรมความคิด กลั่นดวงจิตใส การเวลากลั่นบ่มท่าใจแกล่งดังเพชรกล้า ทุ่มแรงกายมุ่งทำงานพระศาสนา น้อมมุทิตามนุษย์เทวาขอสาธุการ พระเถระผู้ทรงคุณา10 พรรษาล่วงมาอิ่มเอมปรีดาปลื้มใจพระผู้มีบุญทุกองค์ท่านกำลังจะคว้าธงชัยมีเป้าหมายกลั่นกายกลั่นใจให้ถึงซึ่งพระนิพพาน มีแต่รอยยิ้ม อิ่มกลางใจใส มีพลังและหัวใจศรัทธามุ่งมั่น กราบมุทิตากราบคารุวะพระมหาเถระพระเถระทุกท่าน ร่วมเดินสืบสานฝันวิชาธรรมกาย พระเถระผู้ทรงคุณา10 พรรษาล่วงมาอิ่มเอมปรีดาปลื้มใจพระผู้มีบุญทุกองค์ท่านกำลังจะคว้าธงชัยมีเป้าหมายกลั่นกลายกลั่นใจให้ถึงซึ่งพระนิพพาน
长老供养鲜花、功德金及结缘品。
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญตัวแทนเจ้าภาพ ถวายดอกไม้ปัจจัยมุทิตาและของที่ระลึกแด่พระเถระค่ะ
请周美云大德上前向长老供养鲜花。
ขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรนิตยายานสิงห์เป็นผู้แทนเจ้าภาพถวายพานดอกไม้แด่พระเถระในโอกาสนี้ค่ะ สาธุ
请林南香大德上前向长老供养功德金。
ขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรละเอียดสอนซื่อเป็นผู้แทนเจ้าภาพถวายปัจจัยแด่พระเถระในโอกาสนี้ค่ะ ซึ่งทุกท่านได้ร่วมใส่ซองกันที่ด้านหน้านะคะ ก็ร่วมกันถวายแด่พระเถระค่ะ สาธุ
请彭佩瑜大德向长老供养结缘品。
ขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรเบญจวรรณเจริญชัยจีรกุล เป็นผู้แทนเจ้าภาพถวายของที่ระลึกแด่พระเถระในโอกาสนี้ค่ะ ก็เป็นดวงแก้วดวงกลมๆใสๆนะคะ สาธุ
接下来，请释慎行长老分享心得。
และในโอกาสนี้ค่ะก็กราบอาราธนานะคะ พระมหาสุบงกต นิสมการโรกล่าวเปิดใจค่ะ ขอกราบอาราธนาค่ะ
因为其实时间有限哦， <laughs> 刚好หลวงพี่也很害羞 <laughs> ก็เจริญพรทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเนาะพอดีเวลามีจำกัดเนาะหลวงพี่ก็อาจจะต้องรีบพูดนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวมีโอกาสก็เรียนเชิญมาที่วัดพระธรรมกายไทเปอีกครั้งมาฟังวันที่ <laughs> อีก2 วันที่ถัดไปหลวงพี่มีขึ้นแสดงธรรมเนาะก็มาเจอกันอีกครั้งก็ได้ <laughs> 时间过得很快啊，หลวงพี่ <laughs> 转眼之间不知不觉已经发现自己出家圆满10年戒腊了。เวลาผ่านไปไวมากเลย ผ่านไปไวมากๆ รู้ตัวอีกทีบวชได้10 พรรษาต้องมานั่งตรงนี้แล้ว 通常龙屁都是在音响室นะ都是在音响室，大家应该没有，应该不太常看到หลวงพี่ปกติหลวงพี่จะรับบุญอยู่ในห้องเครื่องเสียงเนาะไม่ค่อยจะมีท่านใดได้ออกมาไม่ค่อยมีท่านใดได้เจอหลวงพี่但是呢，今天到了今天， <laughs> 很特别，都要在这里讲话了。วันนี้ก็พิเศษเลยก็ต้องมานั่งตรงนี้พูดมาเล่าความในใจกับทุกๆท่านเลยเนาะ <laughs> 但是感觉หลวงพี่好像刚刚下定决心出家修行而已。ความรู้สึกหลวงพี่เหมือนเพิ่งจะตัดสินใจขอที่บ้านออกบวชเมื่อไม่นานมานี้เอง然后也有感觉好像刚刚收到泰国法身寺给หลวงพี่来台湾的允许หลังจากนั้นความรู้สึกก็ยังเหมือนกับว่าหลวงพี่เพิ่งได้รับอนุญาตจากวัดพระธรรมกายที่ประเทศไทยให้มาที่ไต้หวันนะเหมือนเพิ่งจะสดๆร้อนๆนี่เอง然后呢，好像这前天才到台北法身寺 <laughs> เหมือนเมื่อวันซืนนี้เองเพิ่งจะมาถึงวัดพระธรรมกายไทเปนะแต่ว่าแป๊บเดียวได้มานั่งตรงนี้แล้ว有人跟หลวงพี่说哦，师父你好厉害， <laughs> 可以可以， <laughs> 谢谢，可以出家圆满10年戒腊了，很不简单呢。
มีคนพูดกับหลวงพี่ว่าหลวงพี่เจ๋งมากเลยนะบวชได้ตั้ง10 พรรษามันไม่ง่ายเลยนะ หลวงพี่认为话是这么说没错啦，只不过呢， <laughs> หลวงพี่真的这样想，如果没有大家的支持与鼓励，หลวงพี่应该没有หลวงพี่的今天，没有今天的หลวงพี่。如果ภาษาไทยว่าอะไร ถ้าไม่มีทุกๆท่าน ไม่มีกำลังสนับสนุนจากทุกๆท่าน ไม่มีกำลังใจจากทุกๆท่านที่มอบให้ ก็คงไม่มีหลวงพี่ที่มานั่งพูดตรงนี้ได้ หลวงพี่มั่นใจอย่างนั้นจริงๆ就好像หลวงพี่刚刚到台湾台北法身寺的那时候เหมือนกับหลวงพี่เพิ่งมาถึงวัดพระธรรมกายไทเปเมื่อ2年前2年多了ตอนนั้นด้วยความที่เราไม่คุ้นกับ สถานที่ไม่คุ้นกับบรรยากาศในไต้หวันนะ因为对台湾对新的环境没有那么熟悉，感觉就好像很孤孤单单的ความรู้สึกมันก็เหมือนแบบโอ้อ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดายเหงาหงอยเศร้าซึม อะไรอย่างนั้น但是呢，看到大家给หลวงพี่的什么呢？那个笑容啊 หลวงพี่เห็นทุกท่านที่มอบรอยยิ้มให้กับหลวงพี่ หลวงพี่其实หลวงพี่刚刚到台湾法身寺的那时候，到了5天就要上台开示了。ตอนนั้นหลวงพี่มาถึง5วันก็พอถึงที่วัดเนี่ย5วันก็ต้องขึ้น เล่าธรรมะแล้ว ตอนนั้นเห็น ตอนนั้น รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลย แต่ว่า เห็นรอยยิ้มของทุกท่านที่มอบให้ก็คลายความตื่นเต้นนี้ไป那时候呢，หลวงพี่看到大家给หลวงพี่的笑容，哇， <laughs> หลวงพี่的紧张就慢慢消失了。หลวงพี่看有一天呢，หลวงพี่看到李白的，他是一个唐朝诗人李白，他写的一篇五言绝句是什么？大家可能知道，静夜思，静夜思就是床前明月光，疑是地上霜，举头看明月，低头思故乡。哇！ตอนนั้นหลวงพี่พบบทกลอนของกวีชื่อหลี่ปายของสมัยราชวงศ์ถังคนหนึ่งเขียนไว้ เขาบรรยายถึงไว้ว่า เขาบรรยายถึงวันหนึ่งเขามองเอาง่ายๆเขามองเห็นดวงจันทร์เขามองเห็นแสงจันทร์แล้วเขาก็รู้สึกว่าคิดถึงบ้านเก่า หลวงพี่เยซูนายยังอ่ะ <laughs> หลวงพี่ก็เอ้ย หลวงพี่มองดวงจันทร์วันนั้นแล้วก็คิดถึงบ้านจัง <laughs> 但是想到大家给หลวงพี่的鼓励หลวงพี่ได้รับกำลังใจจากทุกๆท่าน受到大家的支持ได้รับกำลังสนับสนุนจากทุกๆท่าน 那个孤孤单单的感觉就慢慢消失了ความรู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้างเดียวดาย ก็ค่อยๆหายไปก็ค่อยๆกลายเป็นความมั่นใจกับตัวเองมากขึ้น所以呢，之所以有今天的龙屁，是因为有大家的鼓励与支持。ที่มีวันนี้ที่มีหลวงพี่มานั่งพูดวันนี้ได้ ก็ต้องบอกว่าเพราะมีทุกๆท่านที่มอบกำลังใจให้กับหลวงพี่ที่มาคอยสนับสนุนคณะสงฆ์ เป็นอีกกำลังใจอีกทางหนึ่งที่มอบให้กับเหมือนกับมอบให้กับหลวงพี่โดยตรงอีกเช่นกัน ดังนั้นนะ最后呢，หลวงพี่随喜大家的功德สาธุ也把หลวงพี่自己这10年下来所修的功德跟大家分享แล้วก็เอาบุญที่หลวงพี่สั่งสมมาทุกๆบุญในตลอด10ปีนี้ มาฝากกับทุกๆท่านเลยนะขอให้ทุกท่านมีส่วนในบุญของหลวงพี่ทุกๆบุญนี้ด้วย อนุโมทนาบุญทุกๆท่านเจริญพรนะ谢谢大家。